สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน วันนี้มาพบกับรายการนุ้ยซ่าพาแซ่บอีกคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ใส่แมสพี่น้อง ป้องกันโควิด แต่ว่าเวลากินสิถอดอยู่เด้อค่ะเด้อมื้อนี้มีเมนูพิเศษมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องก็คือ ตำบักหุ่งยั่วๆคือเก่าค่ะตำบักหุ่งแบบอื้อจับๆเลยพี่น้อง รสเด็ดมากใส่บักกอกพร้อมพี่น้องมื้อนี้ บักกอกดิบเด้อค่ะ แสงอันอยู่หม้องนี้มันแบบจ้าจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่ามันแดดค่ะ มันแดด ก็อาจจะมองบ่เห็นชัดเจนปานใดแต่ก็ แซ่บนัวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมี หมึกค่ะหมึกตัวใหญ่ๆเลยเบิ่งพุ่นพี่น้อง หมึกตัวใหญ่ๆมีกุ้งสะดุ้งไฟเด้อค่ะ กุ้งสะดุ้งไฟ กุ้งสดแช่น้ำปลายั่วๆอันนี้เขาทำความสะอาดอย่างดีโดยการ แช่น้ำโซดาเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยหนหวยดังเนาะแต่ก็ต้องใส่พี่น้องต้องใส่บ่ใส่บ่ได้โควิดพี่น้อง แล้วก็มี หนึ่งหอยนะอ่าหอยแมงภู่เด้อค่ะหอยนางรมพะนะเสียงอาจสิดังคือเก่าล่ะพี่น้องเพราะว่านั่งอยู่หม้องเก่า ริมถนนนะคะ หน้าบ้านค่ะ จากมุมหน้าบ้านป้าพี่น้องไปกินนำกันเลยค่ะ อืม บ่ฮู้ว่าเปิดไมค์ไปเด้อพี่น้องเด้อ อืม ตำบักหุ่งยั่วคือเก่าพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่มีหมากสะตอ อืม ยั่วมาก กุ้งฉ่ำๆจ้า ทำความสะอาดแล้วพี่น้อง แช่น้ำโซดา ครึ่งชั่วโมงพุ่นค่ะสามสิบนาที เบิ่งพุ่น อืม หวานจ้วย มื้อนี้ ผักบ่หลายคือเก่าเพราะว่า เน้นตอน อืม ตัวใหญ่ อืม อืม ลืมลืมพี่น้อง อันนี้ก็มี กากหมู อืม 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 เยอะมากค่ะ อืม อืมหวาน หยุดเชื้อเพื่อชาติ เพื่อตัวเจ้าของเอง อยู่เฮือนอยู่ซ่านมอมอแม่แม่พี่น้อง อันนี้ก็โทรสั่งได้เนี่ย ฝูงบินต่ำก็ได้ โทรสั่ง เขาจะมาส่งหอดบ้าน เขาเอามาเฮ็ดเอง อืม แบบสะดุ้งก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้สำหรับคนบ่กินดิบ อืม คน <laughs> รส อืมปลาหมึก ยั่วไหมยั่วไหม อืม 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 พี่น้องหยอกคักมาเด้อค่ะมากินนำกันแซ่บๆฮักพระเขาพระป่ามากินนำกัน อืม บักหอย สดๆพี่น้อง อืมมีแต่หวานๆเลย อืม หืม ดูดิ ดูดิ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆดูดี นี่เลย อืม ตอนนี้คือแสงอาจจะบ่ให้พี่น้อง อืม อืม ถามว่าข้อยกินหมดบ่ บ่หมดเด้นี่ ก็คือเก่าทีมงาน อันนี้เป็นการแสดงนะพี่น้องเด้อ ถ่ายทำซื่อๆ สุดท้ายแล้วกับทีมงานคือเก่าค่ะ <laughs> อืม มะเขือเทศพี่น้อง เขาบอกว่ากินมะเขือเทศบำรุงผิว แดดแห้ง อืม อืม ครับ ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว คลิปหน้าอาจสิกินแนวพิสดาร เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งคลิปหน้าว่าสิกินอิหยังเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ